อนพี่ๆน้องๆทุกคนครับ กระผมนายปวรปาศิวิราช กำลัง
ศึกษา
ระดับชั้น
ปวส
ในชั้นปวสหนึ่ง สาขา วิทย์ สาขาเทคโนโลยี ธุรกิจดิจิทัล ทุนกสศวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ วันนี้ จะมาประกวด ร้องเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน เชิญรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับ เสียงตะพลปฏิเคนขึ้นสาธุการกึกก้องกังวานไปทั่วลานปรำพิธี สิบนิ้วประนดจะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธีเสียงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมาย เชิญนาคาใต้พระสุธา ชลาลัย เชิญนารายผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงสัตว์ เชิญทศพัฒน์เจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกลาง ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียนทายนั้นจงบันดาล กำบานบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย สิ่งเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายอย่าแค้นเข็นใจ เทียนเสียนทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจุนเทียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงครานสิ้นตัดสายแสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ดวงชะตามอบให้ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน เทียนเสียนทายนั้น จงบันดาล กำบานบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย สิ่งเทียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายอย่าแค้นเข็นใจ เทียนเสียนทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจุนเจียนจะดับลับลา เกศาตาไม่ถึงคราสิ้นตัดสายแสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไร อยู่ที่เปลวไฟปลายเทียน ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยครับผม